วันที่ 9 พฤศจิกายน 67 นะครับ ครั้งที่ 2 ทดสอบนะฮะมูลเหตุที่ทำให้เกิดสังฆกรรมมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบมี 2 อย่างนะครับ มี 2 อย่าง 1 คือมีภิกษุให้ บริษัทเพิ่มจำนวนมากขึ้น 2 มีพุทธประสงค์เพื่อให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการบริหารหมู่คณะนะครับ ข้อที่2นะครับ สังฆกรรมมีกี่ประเภทอะไรบ้างตอบนะฮะสังฆกรรมมี 4 ประเภท 1 คือยติกรรม 2 ยติทุติยกรรม 3 ยติจตุถกรรม ต้องทำในสีมาเท่านั้นนะ0 2 4นะฮะแล้วก็อปโลกนกรรมทำนอกสีมาได้นะครับ ต่อไปข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 ถามว่าอุโบสถกรรม อุปสมบทกรรม อปโลกนกรรม อัพภานกรรม อุเขปนิยกรรม ใช้สงฆ์จำนวนเท่าไหร่เป็นอย่างน้อยจึงจะถูกต้องตามพระวินัยบัญญัตินะครับ ตอบ 1 อุโบสถกรรมใช้สงฆ์จำนวน 4 รูปขึ้นไป 2 อุปสมบทกรรมใช้สงฆ์จำนวน 10 รูปในมัชฌิมชนบทนะ แล้วก็ใช้สงฆ์จำนวน 5 รูปในปัจจันตชนบท ข้างในเมืองใช้ 10 นอกใช้ 5 รูปนะฮะ 3 อปโลกนกรรมใช้สงฆ์จำนวน 4 รูปนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 คำถามว่าสีมามีกี่ประเภท ตอบมี 2 ประเภทคือ 1 พันธสีมาคือแดนที่ผูก 2 อพัทธสีมาคือแดนที่ไม่ต้องผูกนะครับ <coughs> วิสุงคามสีมาจัดเข้าในประเภทไหนตอบวิสุงคามสีมา เมื่อสงฆ์ยังไม่ผูกจัดเป็นอพัทธสีมา ครั้นสงฆ์ผูกแล้วจัดเป็นพัทธสีมานะครับ ต่อไปข้อ 5 สีมาเป็นหลักสำคัญแห่งสังฆกรรมอย่างไรนะครับ เป็นหลักสำคัญเพื่อจะกำหนดรู้เขตประชุมแห่งสงฆ์ที่ประชุมกันทำสังฆกรรม มีการให้อุปสมบทแก่กุลบุตรเป็นต้นนะ พัทธสีมานะมีกำหนดขนาดพื้นที่ไว้อย่างไรบ้างนะครับ พัทธสีมามีกำหนดขนาดพื้นที่ไว้นะย้อนโจทย์แล้วก็จุดๆตอบไม่เล็กกว่า การจุภิกษุ 21 รูปให้นั่งหัตถบาทกันได้นะครับ ไม่เล็กกว่าบรรจุภิกษุ 21 รูปให้นั่งหัตถบาทกันได้ และห้ามมิให้สมมุติสีมาใหญ่เกินกว่า 3 โยชน์นะครับ โอเคข้อ 6 นะ เจ้าอธิการที่สงฆ์สมมุติให้เป็นเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์ นะในพระวินัยมี 5 แผนกอะไรบ้างตอบมี 5 แผนกคือนะ 1 เจ้าอธิการแห่งจีวร 2 เจ้าอธิการแห่งอาหาร จีวรอาหารเสนาสนะ อารามคลังนะฮะหรือจอจสอสจสคลังนะจีวรอาหารเสนาสนะอารามคลังนะครับจีวรใส่ชุดแล้วก็ไปฉันอาหารนะในเสนาสนะเสนาสนะอันนี้จะอยู่ในอาราม แล้วก็มีเรื่องของคลังเข้ามาด้วย ข้อ 7 ภิกษุผู้ควรได้รับเลือกนะครับ ภิกษุที่ควรได้รับเลือกให้เป็นเจ้าหนี้ทำการสงฆ์พึงประกอบด้วยคุณสมบัติอะไรบ้างตอบนะครับ ไม่ถึงความลำเอียง เพราะความชอบพอนะคือรัก 2ไม่ถึงความลำเอียงเพราะเกลียดชังคือชัง 3ไม่ถึงความลำเอียงเพราะงมงายคือโง่นะฮะหรือเขลานั่นเอง 4ไม่ถึงความลำเอียงเพราะกลัวนะฮะก็คือรักชังเขากลัวนะฮะต่อไป5นะฮะพึงประกอบด้วยบัตรอะไรบ้าง5ก่อนเข้าใจการทำหน้าที่อย่างนั้นนะจะประกอบหน้าที่นั้นได้ ตั้งแต่สงฆ์สวดสมมุติด้วยยติทุ ติยกรรมวาจาให้เป็นเจ้าหน้าที่นั้นนะครับ ต่อไปข้อ8การอปโลกเพื่อให้ผ้ากฐินจัดเป็นอปโลก กนกรรมนะครับ การสวดเพื่อให้ผ้ากฐินจัดเป็นยติทุติยกรรมนะครับการอปโลกเพื่อให้ผ้ากฐินทำในสีมาหรือนอกสีมาก็ได้นะครับคำถามเมื่อกี้ว่า อย่างไหนต้องทำในสีมาอย่างไหนทำนอกสีมานะครับก็คือตอบการอปโลกเพื่อให้ผ้ากฐินจะทำในสีมาและหรือนอกสีมาก็ได้การสวด กรรมวาจาให้ผ้ากฐินต้องทำในสีมาเท่านั้นนะครับข้อ9กฐินมีชื่อมาจากอะไรโอ้ง่ายกฐินมีชื่อมาจากไม้สะดึงที่ลาดหรือกางออก สำหรับขึงเพื่อเย็บกฐินมีชื่อมาจากไม้สะดึงที่ลาดหรือกางออกสำหรับขึงเพื่อเย็บมี1ผ้าใหม่2ผ้าไม่ใช่ ผ้าที่ ถ้าที่เป็นกฐินได้มีอะไรบ้างตอบ1ผ้าใหม่2ผ้าเทียมใหม่ คือผ้าฟอกสะอาดแล้ว3ผ้าเก่า4ผ้าบังสุกุล5ผ้าที่ตกตามร้านตลาดซึ่งเขานำมาถวายสงฆ์ เอาใหม่ผ้าใหม่ผ้าเทียมใหม่คือผ้าฟอกสะอาดแล้วผ้าเก่าผ้าบังสุกุลผ้าที่ตกตามร้านตลาดที่เขานำมาถวายสงฆ์นะครับนี่ข้อ9ข้อ10ข้อสุดท้ายภิกษุผู้กรานกฐินแล้วย่อมได้อานิสงส์อะไรบ้างตอบภิกษุผู้กรานกฐินแล้วย่อมได้รับอานิสงส์ดังนี้1เที่ยวไปไม่ต้องบอกลาตามสิกขาบทที่6แห่งอา เจระกะวัก ในปาจิตติยกันนะ2เที่ยวจาริกไปไม่ต้องถือเอาไตรจีวรให้ไปครบสำรับนะ ไม่ต้องถือเอาไตรจีวรไปครบสำรับ3ฉันคณะโพธปรัม ประโพธได้นะ4เก็บอดิเรกจีวรไว้ตามปรารถนา5จีวรอันเกิดในที่นั้นเป็นของภิกษุผู้กรานกฐิน แล้วและได้โอกาสขยายเขตจีวรกาลให้ยาวออกไปตลอด4เดือน ฤดูเหมันด้วยนะให้ยาวออกไปตลอด4เดือนฤดูเหมันด้วยนะครับ เที่ยวไปไม่ต้องบอกลา2เที่ยวจาริกไม่ต้องถือ เอาไตรจีวรไปครบสำรับฉันคณะโพธเก็บอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนาจีวรเกิดในที่นั้นเป็นของภิกษุผู้กรานกฐินแล้วนะครับ ก็คอเที่ยวเที่ยว นะฮะ คณะ อดิเรกนะคออคอเที่ยวเที่ยวคอคออคอเที่ยวเที่ยวคอ จีวรนะครับ